สวัสดีค่ะพี่น้อง
ยังคือได้กินข้าวกล้องมาทีนี้
เฮ้ย ลูกซ้ายลูกสาวทรงตรงมาจากแก๊บพุ่นแล้วเนาะ
บ้าบ่แม่น
ว่าจังได
อิหยังก็แพนด้า
กันได้เว้าว่าเถิดเลยหกเดียวเด้อพี่น้องข้างหลัง
ไม่ ไม่อยากคืออุยุอะหยะหั่น
สี่คนกับสี่กล่องกันแล้วนะเอา
แม่มีหยังแหน่
เดี๋ยวมื้อแลงค่อยสิพาไปกินแซ่บๆเอาน้องโน้ตมาลังเด้อเอ้อผู้ที่สิออกกล้องก็มาผู้ใดบ่อยากออกก็แล้วแต่สวัสดีครับนะลูก
สวัสดีครับ
ลกๆเนี่ยพี่น้องจ๋าอันนี้ข้าวผัดเนี่ยของยายหนิง
นี่ครับ
ของน้องหนิงเอียง
เป็นหมูจ้ะหมูหมูกรอบ
ยากับลูกไผ่ซื้อเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ยหันไปหาลูกไผ่นะลูกไผ่สวัสดี FC นะข้าเจ้าอยากเห็นเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ข้าวผัดผู้ใดเนี่ยลูก
นี่อันนี้ของแม่
อันนี้ของแม่มัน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 ใส่
อันนี้ของหนูอะ เอา
นี่ของอากบ
มันบ่มีไข่ก็เลยใส่หมู
มันคือเอาของแม่สองอันใช่ไหม
อันนี้ของหยังของหน่อยเอาเจาะ
นี่ตีของน้องหนิงเอา
จ้ะ
เอาช้อน กินแบบนี้สักก้อนเด้อพี่น้องเอ้ยของกระรกรกของชาลีอันใด
ยับไปทางหุ่นจักหน่อยแหน่
อืมน้องโน้ตเดี๋ยวมาตรงนี้ลูกอืมน้องหนิงยับมาหาแม่
คันใส่เรียนว่านี่ผู้อยู่ริมนี่เสียเปรียบเดะ
อ้วน
เป็นหยังอ้วนแต่ว่ามันขยายแต่
อ้วน
บ่ได้กินมักง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย
ทายคืนหนึ่งเดี๋ยวรอมัน
ถ่ายเครื่องหนึ่ง
เดี๋ยวเบิ่งเอาเลยยายหนิงมาแต่เมื่อวานเนี่ย ช้อนเด้อลูกอ่ะ
อ๋ออันอันนี้หมูหมูกรอบ อันนี้หมูธรรมดา
ง่ายแฟดเก่ามาแฟดใหม่ใกล้ๆโรงพักนี่แหละอันนี้ห้องไป
เอา ซ่อนแหน่ซ่อน
สอนน้องหนิงได้ไป
นะครับ
อืมเอาน้องโน้ตกินง่ายๆง่ายๆพี่น้องจ้า
ขอใส่บักนาวเอ้ยบักบักนาวนี่ใส่กับอันนี้บ่ได้บ่ได้เป็นไข่
เดี๋ยวมื้อแลงลูกชายสิพาไปกินอาหาร กินอย่างให้มื้อแลงนครปฐมมันไกลมาที่หนูว่า
โอ้ไปไกลหลายอยู่ใกล้นี่ก็ได้ดอก
ใหญ่แล้ว
แต่ขนของขึ้นเนี่ยก็ขาลากแล้วเนาะคนลางคน
สั้นหาพู้นไหม
ได้ไปนำเอาของหนูแม่กับลูกกินข้าวผัด แม่กบกับลูกไข่กินผัดกะเพรา
เพียคุณ ไม่เข้ามาบ่บ่อยากเข้า
พี่อะ น้องหนิงเยอะมาหาแม่มา
บ่อยากเข้าเพราะอยากสิอยู่มุมพู้นนะสิอ้วนกว่าเก่าก็เลยบ่เข้า
อ้วนก็มูมัน
บ่อ้วนเด้อแต่ว่าอยู่ข้างๆหักสิอ้วน
ก็ได้กินหลังกล้องดอก
กิน ผู้ลังกล้องก็กินไป
อืม ผู้กำกับการแสดง
สิพากันลงไปกินนั่นตาราง มันต้องรอลงแค่เดียวย่างขึ้นมาจนขาลากเนาะ สั้นหาบ่มีรีบบาดเนี่ยท่านได้เบิดเลยพี่น้อง อีกเที่ยวหนึ่งก็สิเป็นพวกตู้เย็น ที่นอนพัดลมนี่โทรทัศน์เอามายัง
ยัง
โอ้
รอบสอง
เช้าใหญ่แล้วบัดนี้เนาะไปอยู่แฟลตไม่ได้เดือนเดียวใหญ่มันอยู่นี่อีกอืมมันแพงบ่น้องหนิงสั่งมาจ้ะ
กล่องละห้าสิบบาท
อืมเพราะปันกันก็เขาไปกินอยู่ร้านเนาะ
จะจะเสียค่าส่งเก้าบาท
อืม
เพราะแบบขี้คร้านค่าขี้คร้าน
อืม
มันมันค่าส่งมันถูกกว่า Grab
แม่นบ่
ที่แบบสูงสุดแค่เก้าบาท
พริกไทยบ่พอพริกน้ำปลามาเด้อพี่น้องขนของซอยนะยายหนิงตะยางขึ้นมากับเมื่อยแล้วนอนถามหมูอยู่เทิงห้อง
ไม่จะเห็นอย่างนั้น
บัดนี้ จากหมองนี้ไปไปแฟตเก่า
ประดับห้องตัว
เดี๋ยวจะเอาออกนะ
เนี่ยครับ เป็นสิบกว่าโล
เดี๋ยวจะเอาออกนะเปื้อน
เอามันเป็นเหมือนไฟเทคเนาะ
เนาะ
ประดับ
อืม ถ้าเราไม่เปิดมันก็ไม่สว่างเลย
เดี๋ยวแกะออกห้าออกไปที่ห้อง
อืมโอ้ย
มีแต่แนวเอานะอยู่หุ่นกับที่เอาอยู่แล้ว
แกมันหนาวของเรา
อย่าลืมเอาอันมุงลวดเนาะ
อืม
กับโทรทัศน์ยกลงมาเลย
อืม
แล้วก็ล้างหนังสือน้องโนด
อันไหน อันไหนแน่บ่เอาคนกลับไปหมด
ล้างหนังสือกันนะ
เอาไปแลกของห้าง
หลายโลอยู่พอกบจะไปขายจะได้เอาไว้มันก็
โทรทัศน์มันน่าจะเป็นได้อยู่นะ
เอา
อืม
เครื่องเก่า
กล้องได้มา
เสียบลองเบิ่งอะ
ยังไม่ได้เสียบยังไม่ได้ดูลองดู
อืม มันไปซ่อม
เครื่องเก่าอยู่ห้องมันเจอภาพเสียแล้วเอาหมูบ่เนี่ยนี่
บ่เอาแล้วแม่กินเลย
น้องโนดนอนอยู่ซื้อกับเมื่อยหาสั้นบ่มีรีบบาดเนี่ยนอนคืนนี้มื้ออื่นก็กลับพี่น้องจ้ะแล้วรถจอดไว้ไหนอะที่ว่ามันไม่ติดอะ
ข้างล่างนี่แหละ
อืมเดี๋ยวเราค่อยทำครับแซ่บบ่ที่เป็นตะบ่แซ่บจ้ะ
มันจืด
ลองท้องไปก่อน
อืมกินเพราะ
กินลองท้องมื้อแลง
มาแล้งก็ไปหากินไหม
เดี๋ยวเราเปลี่ยนเอา BM ไปรถปิกอัพจอดไว้นี่
มันจะปิด
มันเป็นหัวเทียนขาด แบตก็เบิด
เราขอปิกอัพใกล้ๆกันละ
เป็นไง เอาไปที่ใส่มัน
พี่ดูดู
มันค่อยบ่ห่าง
อันนี้น้ำแมวหนูยังไม่เปิดบ้านสิพักเหมือนไปก่อสร้างเนาะแต่เด็กลงทะเลเหมือนพี่น้อง
กระเป๋าบ่พอ
มันก็เงียบดีอยู่ด้วยมันเต็มทุกห้องไหมลูก
เนี่ยแบบตอนเย็นเด็กจะเล่นหน่อย
อืม ลูกตำรวจเรียนกองกันอยู่นี่ละแล้วโรงพักตรงไหนพี่เนาะ
เดินข้ามคลอง
หนูเอามอไซค์ไปปะ
จอดไว้ก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ก็มันเนาะทางเดิน
อืม ตรงนี้กับที่แม่ไปรับหนูตรงโน้นอ่ะ มันจะไกลกันอยู่เดียวเนาะตอนที่มารับกลับบ้านตอนที่ลุงตายไหมใช่ไหม
ตอนไหนนู่นนะนะ
นั้นหน้ารามข้างราม
นั่นมันเป็นห้องเก่าไหมครับ
ก็ประมาณโล โลสองโล
ง่ายมาอยู่ไกลอะโรงพักบ่ได้ไปไกลพี่น้องสำบาย อืมขอโทษขอไปเลยเฮียปากเฮียคางเป็นไร
อืม
เป็นไร
มันก็หิวตัว
หนูหิวกินมาเบื่อ
คนหลายซ้ำปัน
มากินมาเบื่อ เอามามาเอาเนี่ย
อืม
เอาเหนียวบ่
มันมาก็เอาไว้
บ่ละ
กินหลายมันบ่ดี
บ่เบิด บ่เบิดผู้ใดจะกินต่อก็กิน
ลองท้องไว้ก่อน
เออ
แม่นกินหลายแม่ง
แรงจัดเต็มมาเด้อ
ขึ้นไปขึ้นมานี่สิออกทางเก่านั่นแหล้วย่างขึ้นบันได
เพิ่มกันไปพี่น้องให้กำลังใจกัน
อืม
ผู้เจ้าของจะซ้ำซากดำเนินชีวิตมันก็ไม่ได้สวยหรูทุกวันหรอก ไปไป
ไป
ขอบคุณทุกการติดตามเด้อพี่น้อง
ไป ไปแบกของต่อ
อืมขอบคุณกำลังใจ ไปลูกลาพี่ลาน้องไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ